สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีเมษและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ เปิดขุมทรัพย์ความร่ำรวยมาเรามาอ่านไพ่กันนะครับ ผมเป็นตัวแทนจับไพ่นะครับ เราจะมาอ่านไพ่ในมิติของ เปิดขุมทรัพย์ความร่ำรวย เป็นการหา ใช่ปะ เป็นการหาเป็นการพัฒนาตัวเองเป็นการดูแนวทาง โอเคนะครับ เราพร้อมกันแล้วไปเลยนะครับ เปิดขุมทรัพย์ความร่ำรวยของชาวราศีเมษไพ่ใบที่หนึ่งบอกว่าอย่างไร ขุมทรัพย์ความร่ำรวยของคุณนะครับ ชาวราศีเมษนะครับ เกิดจากการสะสม keyword นี้คือว่าเกิดจากการที่คุณเองสะสมไว้เก็บไว้ ผมยกตัวอย่างให้เช่น การทำ ภาพดิจิตอล ออนไลน์ คุณทำภาพแล้วคุณไปฝากขาย คุณทำเยอะคุณก็ได้เยอะ สะสมภาพไว้เยอะๆ มันก็มีมูลค่าใช่ไหม นี่คือการสะสมภาพดิจิตอล product digital product การสะสม การทำคลิปวิดีโอสะสมไว้ อ่า อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกี่ยวกับการสะสมแล้วมีมูลค่านะ ไม่ใช่เก็บแล้วเป็นขยะไม่ใช่นะครับ เก็บแล้วคือของที่เราสะสมไว้มันต้องมีมูลค่า มูลค่าตอนไหน มีราคาตอนขาย มียิ่งเก็บยิ่งเก่ายิ่งมีมูลค่ายิ่งมีราคา เกิดจากการสะสมผมยกตัวอย่าง ถ้าบอกว่าถ้ามีบางคนบอกอาจารย์โอ้โห digital product นี่ ไกลอ่ะไกลเกินฝันหนูทำไม่ได้หรอก หนูก็ชาวบ้านธรรมดาแหละ หนูไม่รู้เรื่องหรอก digital product ทำยังไง อาจารย์มีข้อแนะนำมากกว่านี้ไหม การสะสม The Star สะสมยาวนานแล้วเกิดผลดี ผมยกตัวอย่าง หนึ่ง แหล่งน้ำ ถ้าคุณมีที่ที่น้ำขัง คุณมีน้ำในช่วงหน้าฝน คุณกักเก็บเก็บน้ำไว้ในที่ของคุณ น้ำนั้นคือมีประโยชน์คุณขายได้ เก็บน้ำไว้ทำบ่อเก็บน้ำไว้ ในยามหน้าแล้งคุณก็ขายน้ำสิ คันรถละเท่าไหร่ก็ว่ากันไป หรือคุณมีน้ำเยอะคุณก็ขายน้ำให้กับการประปาไป การประปาก็มาน้ำจากคุณ ใช่ปะ ทรัพยากรน้ำมันเป็นสิ่งสำคัญนะ ถ้าคุณมีแหล่งน้ำ บางคนอาจจะบอกว่าโอ้อาจารย์หนูต้องไปหาที่แหล่งน้ำหนูไม่มีสตุ้งสตางค์ในการหาที่ขนาดนั้น มันต้องใช้ที่กว้างที่เยอะ ในการเก็บรวบรวมน้ำ โอเค สะสมอะไรล่ะ ซากพืช สะสมซากพืช คุณไปตัดหญ้าเอาหญ้าที่ตัดไว้มากองสะสมไว้ มันจะกลายไปเป็นปุ๋ย คุณก็เอาปุ๋ยนั่นแหละบรรจุถุงขาย เออ เห็นไหมล่ะ สะสมไว้แล้วมันมีมูลค่าไงถุงละห้าบาทสิบบาทแทนที่จะทิ้งไว้ข้างทางคุณก็ ไปหาที่มันมีหญ้าคุณก็ไปตัดมาซะตัดแล้วก็มากองสุมไว้สุมไว้ ระยะเวลาผ่านไป พวกหญ้าก็เน่าสลายย่อยไปเป็นดิน คุณก็ขายเป็น เศษอนินทรีย์เป็นปุ๋ยหญ้าปุ๋ยเศษหญ้าปุ๋ยดินขายเป็นดินเศษหญ้าอะไรพวกนี้พอนึกออกไหม เออนี่แหละการสะสมเราอยู่ที่ว่าเราอ่ะ จะมองเห็นณสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราไหม ผมจะไล่เรียงจากการสะสมมาเลยเช่นถ้าคนมีความรู้ความสามารถก็สะสมข้อมูลเป็นดิจิตอลไว้ภาพถ่ายวิดีโอดิจิตอลขายได้ สะสมทรัพยากร อ่าดินน้ำ มีอะไรอีกดินน้ำความร้อน ใช่ไหมอากาศ ไม่รู้อากาศจะสะสมยังไง มีอาชีพชีพหนึ่งที่ทำรายได้ได้ดีมากแต่ไม่ค่อยมีคนรู้ในการสะสมอากาศนั่นคือถังออกซิเจน อัดออกซิเจนลงถัง เอออัดออกซิเจนลงถัง ก็มีหลายคนที่ทำอยู่ สะสมพืช สะสมเศษซากพืชสะสมเกี่ยวกับพวกเศษอาหารที่ไม่ใช้แล้ว เขาก็มารวบรวมซะแล้วเขาก็มาเข้าเครื่องอบ ตากแดดอบใช่ไหมพอมันแห้งก็ปั่นเป็นผง ขายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ อย่างเงี้ยมันเป็นเกี่ยวข้องกับการสะสมนะ keyword ประมาณนี้มันอยู่ที่ว่าเราอะมีทรัพยากรแบบไหนเราไปอยู่สภาพแบบใดเราก็ปรับเปลี่ยนเอา keyword เนี้ยมาใช้กับตัวเราได้นี่คือแหล่งขุมทรัพย์ของชาวราศีเมษคือการสะสมไว้ อะไรที่อยากที่สะสมแล้วมันมีมูลค่าคุณทำได้เลยนะ ใบที่สองครับ สี่เหรียญ เก็บไว้สะสมไว้ ใช่ป่ะกอดเงินไว้ให้แน่นกอดสิ่งนี้ไว้ให้แน่น หวงก็ได้ เราจะใช้ keyword นี้ก็ได้แต่ผมมองว่าสี่เหรียญน่ะมันเป็นลักษณะของ การเก็บรักษาไว้ เพราะฉะนั้น The Star ก็สะสมเก็บรักษาไว้สี่เหรียญก็เก็บสะสมรักษาไว้ อืมมันมีค่าไงมันมีค่า โอเคไหม สองใบนี้ชี้นำไปในเรื่องของการสะสมนั่นคือ ขุมทรัพย์ของความร่ำรวยของคุณ คนที่ชอบสะสม คุณสะสมไว้แล้วคุณก็ไปขายกับคนที่ชอบสะสมอีก ใช่ไหม คุณสะสมต้นไม้คุณก็เอาต้นไม้ไปขายกับคนที่ชอบสะสมต้นไม้ <laughs> ถูกปะ คุณทำปุ๋ยขึ้นมาสะสมพวกเศษหญ้า เศษอาหาร หมักจนได้ที่ละล้วนดีละคุณขายให้กับคนที่สะสมต้นไม้ได้ไหมละ ขายปุ๋ย อย่างเงี้ยมันก็เป็นวัฏจักร ในการสืบเนื่อง คุณต้องแปลความว่าสะสมให้ถูกต้อง นะ ใบที่สาม เกี่ยวกับความเจริญงอกงามเติบโต สะสมไว้เอาไปขายให้กับคนที่ชอบสะสม หรือคุณเก็บสะสมไว้มันมีมูลค่ามีราคา ของพวกนี้มันจะเติบโตในอนาคตยิ่งเก็บไว้มากราคาก็ยิ่งสูงยิ่งเก็บไว้มากมันก็ขายซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้อย่างพวกภาพดิจิตอลหรือวิดีโอดิจิตอลยิ่งคุณสะสมไว้ มันก็ขายได้เรื่อยๆมันก็มีการเติบโตของมันถูกต้องปะ นี่คือหนึ่งไม้เกี่ยวกับเรื่องของการเติบโต ใบที่สี่ใบสุดท้าย มีหนึ่งไม้ก็มีสองไม้นำเข้าส่งออกได้ไหม เออ ทำต่อเนื่อง ทำแบบเนี้ยเดิมๆซ้ำๆรับรองรวยแน่นอน โอเคไหมครับนี่คือแหล่งขุมทรัพย์มาเรามาเปิดขุมทรัพย์ดูแล้วว่าราศีเมษความร่ำรวยของคุณเกิดมาจากอะไรก็เกิดมาจากการสะสม สะสมไว้แล้วมันเกิดมูลค่าสิ่งที่สะสมไว้มันมีมูลค่า มันมีการเติบโตมันทำได้ซ้ำๆทำได้เรื่อยๆไม่มีวันหมด อ่าแล้วคุณลองไปแปลความหมายดูว่าไอ้สิ่งซ้ำๆแปลว่าอะไรหรือคุณจะไปย้อนดูหัวคลิปก็ได้ที่ผมอธิบายไปว่าการสะสมนั้น สะสมอย่างไรให้มันมีมูลค่ามีราคา ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่บริบทของคุณด้วย ว่าคุณชอบทำแบบไหนมันก็แปรเปลี่ยนสภาพไปตามนั้นแหละ แต่คุณก็เข้าใจคิดว่าคอนเซปต์ในการเปิดขุมทรัพย์คือของคุณคือการสะสมของที่มีมูลค่ามีราคาแล้วมีการเติบโตขยับการเติบโตในที่หมายถึงว่ามันจะสะสมไว้แล้วมันก็ขยายใหญ่ขึ้นขยายใหญ่ขึ้นมูลค่ามันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วคุณสามารถทำแล้วมันไม่มีข้อจำกัด ไม่มีข้อจำกัดผมยกตัวอย่างเช่นการที่คุณสะสมน้ำอะ ถ้าคุณไปซื้อที่ที่มันน้ำท่วมอะ พอถึงเวลาหน้าฝนน้ำมันก็จะไหลมาเองธรรมชาติให้มา ถึงเวลาคุณเอาน้ำไปขายคุณไม่ต้องเติมน้ำไม่ต้องเปิดน้ำเลยถึงเวลาหน้าฝนน้ำก็ไหลลงที่คุณ ถึงเวลาหน้าแล้งคุณก็เอารถไปเอารถมาขายรถละเท่าไหร่ก็ว่ากันไปขายเป็นคันรถ ถูกปะทรัพยากรน้ำที่คุณสะสมไว้ ของพวกนี้คุณแทบจะไม่ต้องอะไรมันสะสมแล้วมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นขยายใหญ่ขึ้นนั่นแหละคือการเติบโตแบบไม่รู้ไม่รู้จบไม่รู้สิ้นไงคุณก็มีหน้าที่แค่เก็บเกี่ยวเอาไปขายเก็บเกี่ยวเอาไปขาย นะครับผม และอีกอย่างหนึ่งมันดีตรงที่ว่าสองไม้มันไม่ตัน มันทำแล้วทำได้เรื่อยๆมันไม่ต้องแบบว่าทำแล้วความคิดตันทำแล้วไปต่อไม่ได้ทำแล้วตลาดไม่ต้องการไม่ใช่ มันมันต้องการแล้วต้องการอีกต้องการแล้วต้องการอีก มันจะเป็นวัฏจักรหมุนเวียนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าคุณจับคอนเซปต์นี้ได้นะโอ้โหทุนจะไม่มีที่เก็บเงินเลยด้วยซ้ำ ราศีเมษ โอเคนะครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับจบแล้วกับไพ่สี่ใบนะครับเปิดขุมทรัพย์ความร่ำรวยขอให้ใช้ความรู้ความเข้าใจขอให้ใช้ สติคิดวิจารณญาณอ่าลองคิดดูนะครับว่าเอ๊ะที่ผมบอกไปเนี่ยจากที่ไพ่บอกมาเนี่ยแล้วผมสื่อสารให้คุณฟังเนี่ยมันใช่แนวทางนี้ไหม ขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ